อุ๊ยน่ารักจังเลยเนี่ย
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
มันตาพาเพลิน
พัทยาชีสฟาร์มค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้าซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปข้างในพัทยาชีสฟาร์ม นี่มีแผนที่ให้ดูด้วยนะ วันนี้น้องมันตามาเที่ยวไหนคะ นี่น้องมันตามาเที่ยวที่ ฟาร์มแกะพัทยาหันหน้ามา เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ไปดูเจ้าหญิงนอนหลับเนี่ยมาช่วยเจ้าหญิงก่อนเร็ว เนี่ยช่วยเจ้าหญิงก่อน ปลุกเจ้าหญิงตื่นแล้ว เจ้าหญิง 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 เดินไปค่ะ นี่ก็เดินวนมาทางนี้น่ะ
นี่แล้วจะพาไป
ไปจุมพิษจุมพิษกบเลย มานั่งนี่
หมูสี่ตัว
รถไฟ ตั๋วราคา 40 บาท เครื่องเล่นต่างๆก็ 50 บาท 60 บาท มีเครื่องเล่นนี้ ชิงช้า น้องไปไหนอะถ่ายกับแกะเหรอ ถ่ายกับแกะเหรอคะ ถ่ายกับแกะใหญ่แล้ว เด็กน้อยตื่นเต้นวิ่งไม่หยุดเลย น้องไปไหนคะ เอ้ยขึ้นตรงนี้ข้างบนน่ะ ถ่ายกับแกะใหญ่นู่นไปขึ้นไปข้างบนน่ะ ฮะ น้องไปลำบาก หนูไปข้างหน้าเป่าเค้กเป่าเค้ก เอ้าคุณปู่ คุณปู่แกะ คุณปู่แกะแล้วเนี่ย เป่าเค้ก แกะของจริง ฮะ เนี่ยไปดูดิ แกะของจริงอะเนาะ ฟาร์มแกะ เล้าแกะ เอาเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ ทำท่าเซลฟี่ เออ ท่าเซลฟี่ ไปตรงนู้นนะ ดูตรงนู้นเรือปั่นน่ะ
แกะลง
นู่นมีหมาด้วยนะ ไปขึ้นไปเลย ขึ้นสะพานผู้กล้าหาญ ตะข่ายผู้กล้าหาญ เดินไปเลยค่ะ อันนั้นไอ้ตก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  หันมาหน่อยค่ะเอาตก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  นี่มาสะพานนี้มานี้ด้วย โอ้มีอันนู้นด้วย
เดี๋ยวนึงนะ
นั่นแหละเดินมา
เดินมาเดินข้ามจับไม้ด้วยจับไม้ด้วย
เอาเดินมาสิคะเดินมาเลยค่ะ ไม่มันไม่นี่หรอกมันใหญ่ เดินตามไม้มาเลย พิสูจน์ความกล้าหาญนะเนี่ย ฟินเหรอ <laughs> น้องฟิน ชิวเขาเรียกชิวเหรอ ชิวชิวอย่างนี้เหรอ ห่านควายนะน้อง ห่านควายน้อง ทะเลาะกันแล้ว กินน่าอร่อยมาก น่าอร่อยสุดๆไปเลย ฝั่งตรงข้ามโน้นก็จะเป็นอะไรนะ ที่ว่ามีไอศครีมกับ เมืองน้ำแข็ง ฝั่งโน้นตรงข้ามกัน
อยาก
เข้าไปไหน เข้าไปตรงไหน
นี่ไง
แล้วก็เข้าไปสิเข้าไปดูดิ จุดให้อาหารกระต่าย กับน้องวัวให้นมน้องวัว เออ เอาวางวางอันนี้หย่อนหย่อน เหมือนเขามาขอขอบคุณค่าด้วยนะทำมือขอบคุณค่าด้วยนะ เอ้าตอดขาแม่ มันตอดขาแม่ด้วยอะข้างหลังอะ เอาน้องค่อยๆให้ น่ารักมากเลยอะเขามาขอแบบว่า ทำมือขอบคุณค่าด้วยนะ หย่อนให้อีกหย่อนให้อีก เดินไปตรงนู้นไป เดินก็ได้อย่าเหยียบเขานะระวังระวังระวัง ขยับไปเออ บอกขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เอาเอาเอา เอาแล้วค่ะเอาแล้วกระต่ายลุมแล้ว กระต่ายลุมน้องมันตาแล้ว กระต่ายลุมแล้วโอ้ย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  ให้อาหารกวาง ดึงแล้วก็ปล่อยให้เขาดึงแล้วก็ปล่อย ว้ารถไฟ <laughs> บาย <laughs>
เลือกเอาตัวไหนตัวไหนเลือกเอา
ตัวเล็กจะเอาตัวเล็ก
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกค่ะตัวเล็กก็โดนน้องอยู่
ตัวเล็กคอมสั้น
ถอยมาก่อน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 ถอยหลัง
นี่อะไร อุ๊ยน่ารักจังเลยเนี่ย โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม เหมือนท้องเลยเนาะ
ท้อง
เฮ้ยน่ารักอ่ะเหมือนพี่หมาเลยน้อง
กินเยอะแล้ว
มีเบบีด้วยน้อง อะไรนะ กาเลโก้นี่เหรอ
ก้มอยู่ ก้มอยู่นู่นนู่นนอนนู่น โยก
ตามปีนได้ยังไง เฮ้ยปีนได้ยังไงเนี่ย
เขาเก่งไง
แคทเมียแคท
เอาเมียแคท
เมียแค่ ปีน
เมียแคท
ลิงลิงห้ามให้กล้วยลิงนะจ๊ะ
อันนี้ลิง ห้ามให้อาหาร โอ้มาเลยอะ มาเลยที่ว่าจะให้อาหาร หิวหิวขอกินหน่อยอะบอก
รู้จักหนูพุกไหมรู้จักหนู อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ตามมาค่ะ
เฮ้ยมันจะล่วง
เฮ้ยมันจะรู้แล้ว
<laughs> งับนิ้วน้องเลยนะ
จะทะเลเลย
เป็นทางเดินของเขาไง
เฮ้ย
หนูพุกหนูพุก
จะล่วง จ๊ะเอ๊ะ ตามมา ตามมาอยู่ดีก็ตาม
พี่ม่วงเลยเนาะ
ตามมาขอกินตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ย แม่อย่าพัก
ผักอะไรตัวเองมาเบียด กระโดดใส่มืองับ <laughs> ทำหน้างงอีก
แอบหัวเราะ
อะไรนะคะพูดใหม่ทีคะ
เด็กเลี้ยงแกะชอบกดแล้วแอบหัวเราะ
โอ้โห เด็กเลี้ยงแกะชอบปลดเนอะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปก่อนนะ
หน้าอะไร รถไฟออกแล้ว นั่งรถไฟ โอ้เรามา
เป็นเนาะเป็นเนาะ
ฮะอะไรนะ อะไรนะ แทมโพลีนให้เล่นด้วย นั่งรถไฟค่ะ ตั๋วรถไฟ คนละ 40 บาท นี่ไงป้ายตามหา นี่ไง ป้ายตามหารางวัลเนี่ย 1 ล้านบาท ตามหาน้องมันตาให้รางวัล 1 ล้านบาท เงยหน้าขึ้น ปั่นจักรยานให้อาหารแพะข้างบนจ้า ตรงโน้นแพะอยู่ข้างบนโน้น รอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งไป รอกินก่อน น้องกำลังปั่นอยู่ ปั่นขึ้นไป เออ เหมือนปั่นจักรยาน ปั่นเร็วๆ เอ้ย ไปแล้ว แครอทกำลังจะขึ้นไป ปั่นอีก อีก อีก ไปอีก อีก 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 ได้กินสักที แม่บอกฉันได้กินสักที อยากเล่นสไลเดอร์ โอ้ย มันไม่ไหลหรอกค่ะ โอ้ย กระโปรงเปื้อน พอแล้ว กระโปรงจะเปื้อน เดี๋ยวไปเที่ยวต่อไม่ได้นะ